ตัวอย่างของการหาเลขวินบนล่างแบบง่ายๆนะครับ ลองทำตามผมดูก็ได้นะครับ ก่อนอื่นก็ลองดูตรงนี้ก่อนว่าตอนนี้ผมมีสถิติงวดล่าสุดคือวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 นะครับ เพราะฉะนั้น ตัวอย่างต่อไปนี้จะเป็นการหาเลขวินบนล่างสำหรับงวดวันที่ 16 กรกฎาคม วิธีการก็คือให้ป้อนเลข ในช่องถึงนะครับ เป็นเลขตัวเดียวกับจำนวนสถิติทั้งหมดก็คือ 657 แล้วก็ใช้สถิติ 25 งวดนะครับ สูตรที่ต้องการให้เลือกมาเป็นเด่นบนล่าง ผิดไม่เกิน 1 ครั้ง สูตรละ 7 ตัวจำนวน 7 สูตรครับ แล้วก็ เลือกเงื่อนไขมาเป็นมีในสูตรเท่ากับหรือมาครบ 2 ตัวนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่า มุมล่างซ้ายให้ คลิกวงกลมสีแดง ให้เป็นวงกลมสีแดงนะครับ ก็คือกำหนดให้หาสูตรที่จุดเริ่มต้น หลังจากนั้นคลิกที่ปุ่มเริ่มค้นหาสูตรครับ ได้สูตรครบแล้วก็โอเค แล้วก็ตรวจสอบสูตร แล้วก็ดูเลขที่อยู่ทางด้านขวามือตรงนี้นะครับ เอาเฉพาะเลขตัวสีแดงเอามาจับวินกันเลยครับ ก็จะได้เลขวินเป็น 2 3 4 5 แล้วก็ปรากฏว่าวันที่ 16 กรกฎาคมเนี่ยออกเป็น 2 ตัว ข้างบน 05 กับล่าง 53 ครับ